ของร้านค้า
อ้าวจ๋อ ไม่ต้อนรับนะ
ไปแล้ว
มันจำเสียงมันจะยิงมันอย่างติ๊กไง เช้าเข้าไปจะกัดหมาก่อน แช่กูแย่แช่วิ่งหนีซื้อของแฮกแฮกอ่ะตุ๊กตูมาเขาด้วยโอ้โห ไปแล้วเจออย่างติ๊ก
ของร้านค้า
อ้าวจ๋อ ไม่ต้อนรับนะ
ไปแล้ว
มันจำเสียงมันจะยิงมันอย่างติ๊กไง เช้าเข้าไปจะกัดหมาก่อน แช่กูแย่แช่วิ่งหนีซื้อของแฮกแฮกอ่ะตุ๊กตูมาเขาด้วยโอ้โห ไปแล้วเจออย่างติ๊ก
ฮะ
ลิงอ่ะมันอยู่ตรงไหน
มันมามันมาเรื่อยไงเนี่ยลิงมันลงมาเนี่ยแล้วเด็กมันเลยเออเออแล้วเด็กลงมาเนี่ย
อ๋อมันอยู่ข้างบนไง อ๋อ เด็กวิ่งหนีป่ะ
กลัว อุ้ยพระอุ้มเด็กหนีเลยไง
อ๋อหนีเลยกลัวจะแบบจะกัดใช่ปะอ๋อ
อ่ะกลัวจะกลัวไงอืมอันนี้มาอยู่บ้านหลายวันแล้วเนี่ย
ครับแล้วตอนนี้ไปไหนอ่ะ
อ่ะหลังคา
อ๋ออยู่บนหลังคาเหรอ มันมาทำอะไรทำลายอะไรในวัดป่ะคุยอะไรป่ะ
กลัว ก็ไอ้นี่ไง สังฆทานแก่สังฆทานเล่นกัน
อ๋อสังฆทานเหรอเอามาแกะเล่น
เล่น เออ
<laughs> แล้วอยากให้หน่วยงานน่ะ ที่เกี่ยวข้องมายังไงครับทำไง
ก็มาจับไปเพราะเด็กมันเยอะไงแล้วเข้าบ้านนู้นบ้านนี้แล้วก็รื้อของเขากินไงมาล่ะของเขากินรื้อของกิน
ครับ ทีนี้เด็กไม่กล้าออกมาเล่นเลยอ่ะกลัวแล้วในบ้านอ่ะคนอื่นอ่ะมีโดน
จ้าเออ มีหลายบ้านมีหลายบ้าน
คุยป่ะ อ๋อหลายบ้าน
หลายบ้านเขาก็แจ้งไปนะแต่ไม่มีใครมาจับเลยนะ
อ๋อไม่มีหน่วยงานอื่นมามาดูแลเลยเหรอ
ไม่มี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 
ครับ
ไม่มี
ครับแล้วอยากให้หน่วยงานทับดูแลไงครับ
ก็ให้มามาจับไปอ่ะมาจับไปเพราะมันอันตรายเด็กเล็กมันมีหลายคนนะไงในบ้านแถวเนี้ยมีมีหลายบ้านมีเด็กอย่างเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะ น้องนี่สุขเสนาชื่อปางจ้ะ
ครับ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุห้าสิบสาม
ครับพี่ครับแล้วพี่แจ้งหน่วยหน่วยงานไหนไปบ้างครับ
ก็เขาแจ้งเขาแจ้งกู้ภัยส่วนมากจะแจ้งกู้ภัยกันไงกู้ภัยเออ
อ๋อแจ้งกู้ภัยนะครับ
พระพระจะแจ้งกู้ภัยพวกชาวบ้านเขาก็จะแจ้งกู้ภัยกันเราไม่รู้กู้ภัยเบอร์อะไรกันมั่งนะเราไม่รู้นะ
อ๋อ ครับ ครับ
ว่าหน่วยงานที่ไหนรับผิดชอบใช่ไหม
ครับแล้วหน่วยงานที่ว่าเอ่อของกรมปศุสัตว์ปศุสัตว์มีป่ะไม่มีอะ
ไม่มีแล้วเขาเขาไม่รู้มันก็ ไม่รู้อะเนาะ
ไม่มีอะ
อืมไม่มี
เราไม่รู้ติดต่อใครอะ
ไม่รู้ติดต่อใครนะ
ครับ ทีนี้ช่วยช่วยให้
ช่วยให้มาเออมาช่วยมามาดูมาจับไปทีเนาะ
ครับ
อันตรายต่อเด็กเล็กเนี่ย
ครับ
อ่า
เพราะมันไม่ไปไหนก็อยู่แถวนี้อะ
อ่าอยู่แถวเนี้ย
ครับครับ จริงอะมาจากไหนอะ
หนูก็ไม่รู้มันมาจากไหนนะมันอยู่มันอยู่หลายวันแล้วอะพี่อ่า
เหรอ
มันมันก็รื้อของแล้วก็กิน
ครับ
แกะของกินคุ้ยขยะอย่างเงี้ยอืม
ครับ หรือในบ้านนะ
รื้อในบ้าน แล้วก็เด็กก็กลัวมีเด็กด้วยไง
อ๋อเด็กกลัวเหรออ๋อกลัวจะมาทำร้ายเนี่ยฮะ
เออเด็กกลัว ใช่ใช่
ครับ ทีนี้เราอยากจะให้หน่วยหน่วยงานเนี่ยยังไงครับมา
ก็เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะมาเอาเราก็ไม่อยากให้ทำร้ายมันเนาะแต่เอามันไปเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะว่าเข้าใกล้ก็ไม่ได้บางทีคนเขาไม่รู้เงี้ย
ครับ ครับ ใช่
อืม
ใช่
มันเป็นเขตวัดอะเนาะคนเขาเดินไปเดินมากัน
ครับแล้วเด็กแถวนี้ก็เยอะนะ
ใช่ใช่เด็กเยอะ
เด็กกลัวป่ะ
กลัวจ้ะเด็กกลัว
กลัวนะ ครับแล้วที่ไปรื้อของอ่ะรื้อพวกอะไรอ่ะ
ร้านค้าก็มีร้านอ่าร้านค้าในวัดเขาก็เอาของไว้ข้างใต้มันก็ไปรื้อของเขากินอย่างเงี้ย
อ๋อร้านค้าเหรอ ครับ
อืมก็เสียหาย
อ๋อ ครับมาหลายวันหลายวันนะ
อยู่หลายวันแล้ว
ครับ มันก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะ
วนเวียนอยู่แถวนี้แหละไม่ไปสักทีปกติเขามาวันสองวันเขาจะไปรอบนี้เขาไม่ไปเลย
ครับ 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 คือก็อาศัยอยู่ในนี้เลย
อืมจ้ะ
แต่คนในบ้านก็กลัว
กลัวอืมเพราะว่าที่ถ้าแหล่งไหนที่เขาเคยได้กินเขาก็จะไปที่นั่น
<laughs> ครับ ครับ เราอยากให้ไป
ไปที่ที่ของเขา
ครับ มันไม่รู้จะไปไหนอะ มันก็เลยมาอยู่แถวนี้
เมื่อวานเข้าห้องไอ้นี่
อ๋อเข้าไปในห้องเหรอ
เข้าห้อง
อ๋อหนูเข้าไปในห้องป่ะเข้าไปทำอะไรอะ
เรียน
หนูไม่รู้หนูไปเรียน
เหรออ๋อไม่รู้แล้วของกระจายอ่ะ ในห้องกระจายว่าของ
ยายเก็บให้
อ๋อยายเก็บไว้ให้นะอ๋อน่ารักว่ะลิง ฮะน่ารักว่ะ
ไม่รู้
<laughs> แต่ดูมันก็น่ารักนะแต่ว่าไม่อยากเอาไว้อ่ะ
เดี๋ยวโดนกัดหู
อ๋ออย่ากัดไงอ๋อกลัวโดนกัดป่ะกลัวป่ะ
กลัว
กลัวนะ